แป๊บหนึ่งนะ โอเค ทางนี้ละกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยกับการไลฟ์สดของ ช่องทางทาง YouTube นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงรายสัปดาห์นะคะ เป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 28 นะคะ 28 มกราคมนะคะ ถึงวันที่ 3 นะคะ กุมภาพันธ์ว่าสัปดาห์นี้แต่ละคนแต่ละท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากวันจันทร์ก่อนเลยค่ะ ใครเกิดวันจันทร์บ้างนะคะ อันนี้ระหว่างที่ไลฟ์สดไปก็จะมีทางอดวงด้วยนะ อดวงที่จะอยู่หลังบ้านกับเราด้วยนะคะ นะคะ วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ในเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพ ความรักคนโสด ความรักมีคู่ความรักคนโสด และในเรื่องของโชคลาภค่ะ การงานของคนวันจันทร์นะคะ การงานของคนวันจันทร์อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้ร่วมงานนะ ผู้ช่วยผู้ร่วมงานต้องง้อแม้กระทั่งลูกค้า เจ้านายอะไร อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการง้อการงอนการตกลงอะไรที่มันไม่เป็นไปตามนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินหนึ่งนะคะ คุณอาจจะได้เงินอะไรมาที่เกี่ยวข้องกับเงินขายที่ดิน เงินมรดก เงินนู่นเงินนี่เงินนั่นนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือเกี่ยวข้องกับในครอบครัวอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเสียก็จะเสียไปในเรื่องของเงินที่เกี่ยวข้องกับภายในครอบครัวเหมือนกัน เวลาเสียเงินอะไรให้ครอบครัวเราจะมีความสุขเนาะนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ ให้ระวังในเรื่องของการปวดขา การเดิน การติดขัดในเรื่องของขาหรือการเดินนะคะ อันนี้เป็นการติดขัดชั่วคราวไม่เป็นไร ความรักคนมีคู่ค่ะ ความรักคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการลังเลบ้างนะคะ จะซ้ายจะขวาจะเลิกจะคบต่อจะอะไรยังไง ก็แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีในเรื่องของการห่างๆกันนะคะ วันนี้เธอต้องไปทำงานต่างจังหวัด ฉันอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องของการห่างๆกัน ส่วนความรักคนโสดยังคงชิลๆอยู่กับตัวเองไปนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เดือดไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไร ถ้าคุยกับใครก็คุยวนไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภจะได้มาจากคนใกล้ตัวค่ะนะคะ คนใกล้ตัวในที่นี้ค่อนข้างที่จะใกล้มากๆ เป็นเลขที่แบบบอกกันอย่างมีเงื่อนไข เฮ้ยแกฉันให้เลขตัวนี้นะ ถ้าถูกหรืออะไรมาแบ่งฉันด้วย อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะส่วนวันอังคารค่ะ ใครวันอังคารรายงานตัวหน่อยนะคะ วันอังคารการงานการเงินสุขภาพความรักคนมีคู่ความรักคนโสดและในเรื่องของโชคลาภค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ คนวันอังคารการงานไม่ดีค่ะนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการโกง สัญญาที่มันแตกหักหรือสัปดาห์นี้อย่าไปลงทุนไปลงหุ้นหรือเซ็นสัญญาอะไรกับใครเลย ถ้ามีในเรื่องของเงินทอง ระวังในเรื่องของการโดนโกงสูงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ดูแลการสัญญาเอกสารและก็ให้ระวังในเรื่องของปัญหาที่มันจะเข้ามาค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินที่เกี่ยวข้องกับมรดก สมบัตินั่นนู่นนี่อะไรยังไง เงินที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินสัปดาห์นี้เขาบอกว่าให้เข้าหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะมีทรัพย์สินให้ ผู้ใหญ่จะสามารถที่จะให้มาเพื่อที่จะให้สภาพการเงินของคุณคล่องได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพมีในเรื่องของการปวดขานะคะปวดขาเข่าข้อปวดเดิมๆไอ้ที่มันปวดไปนะคะอาการไม่หายแต่ก็ไม่ได้หนักไปมากกว่าเดิมตัวนี้อดทนค่ะความรักคนมีคู่ค่ะช่วงนี้อย่าให้ได้จี้กันนะคะในไพ่ขึ้นในเรื่องของการจี้เธออยู่ไหนทำอะไรยังไงสังเกตตัวเองด้วยเราเป็นคนจี้หรือว่าเราเป็นคนถูกจี้นะ ถ้าเราเป็นคนจี้จี้ให้น้อยลงแต่ถ้าเราเป็นคนถูกจี้หันหลังกลับมาสนใจคุณแฟนของคุณด้วยนะคะส่วนในเรื่องของคนโสดจะมีคนให้คุยเข้ามาเยอะแยะเลยในที่นี้คือถ้าเราคุยกับเขานะคนเดียว ถ้าเราเป็นคุยกับเขาคนเดียวเราจะเป็นไอ้คนที่อยู่ในแถวนี้แล้วนะคะแต่ถ้าเราคุยหลายคนคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลือกมาสักคนหนึ่งเนาะหรือยังไม่พร้อมจะเลือกก็คุยไปค่ะส่วนโชคลาภนะคะโชคลาภมาค่ะคนวันอังคารดีจังเลยนะคะโชคลาภคนวันอังคารมาโดยเฉพาะในเรื่องของหวยหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะหวยลาวหวยฮานอยหวยอะไรก็ไม่รู้นะที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะแม้กระทั่ง หวยหุ้นนิเคอิอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะวันพุธเช้าค่ะวันพุธพิเศษให้นิดนึงมีวันพุธเช้าพุธกลางคืนนะวันพุธเช้าการงานการเงินสุขภาพความรักคนมีคู่ความรักคนโสดนะคะวันพุธเช้าค่ะในเรื่องของการงานการงานไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ1หน้าที่การงานไม่ค่อยชัดเจน2ให้ระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาไม่ชัดเจนด้วยคนที่ตีสองหน้าคนที่เข้ามาหลอกคนที่มาพูดหรือมาทำอะไรให้เรารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันไม่ชัดเจนอ่ะเธอจะหลอกก็ได้หรือมันจะดูเป็นจริงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆนะรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆส่วนในเรื่องของนะคะการเงินค่ะการเงินนะคะค่อนข้างที่จะกลางๆนะคะไม่ดีไม่ร้ายไม่อะไรยังไงนะได้เงินมาพอดีนะหรืออาจจะได้ในเรื่องของดอกเบี้ยของอะไรที่เราสะสมมานานนะคะส่วนในเรื่องสุขภาพค่ะให้ระวังเรื่องของการปวดหัวปวดหัวหนักมากปวดหัวไมเกรนปวดหัวทั้งหัวปวดร้าวลงมาในเรื่องของแบบเบ้าตาด้วยอะไรด้วยนะคะตัวนี้ยังคงอยู่กับเราต่อไปนะจ๊ะส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ความรักคนมีคู่ระวังในเรื่องของการงอนนะคะงอนเล็กๆงอนน้อยๆงอนกรุบกริบกรุบกริบหรือถ้าเราจะงอนอะไรใครงอนในเรื่องของความรักงอนกรุบกริบกรุบกริบพอนะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดค่ะให้ระวังเข้าไปเกี่ยวข้องกับความลับแบบลับๆนะคะเพราะฉะนั้นสำรวจตัวเองด้วยนะว่าเรากำลังจะเป็นตัวละครลับของเขาหรือเปล่านะคะระวังในเงื่อนไขที่มันไม่ชัดเจนส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภได้มาจากยานพาหนะหรือคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งยานพาหนะของคนใกล้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นสะดวกใจเล่นเลขไหนหรือเลขรถคันไหนหรือคันไหนที่เราไม่เคยนั่งเลยอะไรไงเลยเล่นเลขยานพาหนะนั้นก็ได้ค่ะส่วนวันพุธกลางคืนค่ะวันพุธกลางคืนการงานการเงินสุขภาพความรักคนมีคู่ความรักคนโสดและในเรื่องของโชคลาภค่ะนะคะอ่ะวันพุธกลางคืนค่ะในเรื่องของการงานระวังในเรื่องของการถกเถียงระวังเจองานยากนะคะแต่ อาจจะมีงานที่ท้าทายความสามารถของคุณมาก็ได้นะคะตัวนี้เป็นตัวพิสูจน์คุณเหมือนกันนะคะแต่ให้ระวังดีๆก็ในเรื่องของคำพูดคำจาโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะการเงินระวังในเรื่องของการโดนหลอกการลงทุนอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ชัดเจนให้ระวังในเรื่องของแบบเฮ้ยแกซื้อตัวนี้สิดีนะเล่นหุ้นตัวนี้สิดีนะคะลงทุนกับตัวนี้สิดีคือเขาเล่าว่าอะไรมาอะไรยังไงนะให้ฟังหูไว้หูนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะระวังไขมันคอเลสเตอรอลและระบบหายใจระวังด้วยตอนนี้ PM 2.5 เนอะให้ระวังเรื่องของระบบหายใจด้วยแล้วก็ระวังไขมันคอเลสเตอรอลด้วยนะคะความรักคนมีคู่ค่ะความรักคนมีคู่ดีค่ะจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นสร้างอะไรใหม่ๆนะคะช่วงนี้จะมีความกังวลความระแวงความอะไรก็แล้วแต่นะคะ นะช่วยทำตัวให้เคลียร์ด้วยนะคะแต่สุดท้ายแล้วความระแวงไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องของการระแวงไปเองนะคะถ้าใครที่วางแผนจะมีบุตรสัปดาห์นี้ลุยเลย <laughs> ส่วนความรักคนโสดยังคงเหงาๆต่อไปค่ะยังคงอยู่แบบเหงาๆต่อไปนะคะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของคุณยังไม่ใช่สัปดาห์ที่ดีของคุณสัปดาห์นี้จะไปจีบใครอะไรไงคนโสดนะคะดวงโอกาสที่จะแบบว่าแห้วสูงมากนะคะโชคลาภวันพุธกลางคืนมาไหมโชคลาภวันพุธกลางคืนมาค่ะให้เล่นเลขเดิมๆเอาไว้นะคะงวดที่แล้วที่มันไม่ออกหรืองวดที่แล้วที่มันออกหรืออะไรก็แล้วแต่เอาวนกลับมาเล่นใหม่ค่ะอีกอย่างหนึ่งให้เล่นเลขของยานพาหนะนะคะไปซ้อนมอไซค์คันไหนอะไรเล่นเลขคันนั้นเลยซื้อวินใส่อะไรเอาเลขนั้นเลยนะจ๊ะส่วนวันพฤหัสค่ะการงานการเงินสุขภาพความรักคนมีคู่ความรักคนโสดและในเรื่องโชคลาภค่ะวันพฤหัสในเรื่องของการงานการงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะนะคะคุณจะไม่ได้รับความร่วมมือในสัปดาห์นี้วานคนนั้นทำนั่นก็ไม่ได้วานคนนี้ทำนี่ก็ไม่ได้นะคะมันจะมีในเรื่องของความแบบไม่ได้รับความร่วมมือเท่าไหร่นะคะโดนหลังหันหลังให้โดนปฏิเสธเพราะฉะนั้นถ้าจะไปขอโปรเจกต์งานถ้าจะไปติดต่อลูกค้าอะไรยังไงเลื่อนไปนะไปสัปดาห์หน้านะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะการเงินระวังเสียไปในเรื่องของการป่วยๆการเจ็บป่วยอะไรต่างๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้มันเหมือนเงินมันยังไม่ได้ตามยอดตามเป้าหมายหรือใครที่เป็นเซลล์เดือนนี้แบบ เหมือนจะได้แต่ไม่ได้นะคะรวมถึงค่าคอมด้วย <laughs> ส่วนสุขภาพค่ะสุขภาพนะคะให้ระวังในเรื่องของการปวดหลังบ่าไหล่ค่ะรวมถึงหัวเข่าด้วยนะคะให้ระวังด้วยอาจจะเสียเงินไปบ้างนิดหน่อยแต่อาการก็จะทุเลาลงไม่ถึงขั้นหายส่วนความรักคนมีคู่นะคะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกหนักใจรู้สึกเป็นภาระรู้สึกเครียดนะคะแต่อีกฝ่ายหนึ่งถามว่าเต็มใจยอมรับไหมก็ไม่ได้ยอมรับแต่มันเหมือนแบบสถานการณ์ที่อยู่กันแบบมาคุนะคะเพราะฉะนั้นสำรวจตัวเองด้วยว่าเรากำลังเป็นภาระของคนอื่นหรือเปล่านะคะส่วนความรักคนโสดนะคะความรักคนโสดวันพฤหัสนะคะโอกาสที่จะอกหักสูงโอกาสที่เขาจะไม่เลือกเราสูงค่ะถ้าสัปดาห์นี้จะไปจีบใครชอบใครอะไรยังไงนะคะระวังในเรื่องของแบบ ผิดหวังมาอกหักมานกมาเลยนะคะส่วนโชคลาภของคนวันพฤหัสค่ะได้มานะคะสัปดาห์นี้แนะนำนะคะแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ1คู่1ใบหรืออะไรก็แล้วแต่เอาแค่นิดๆหน่อยๆพอนะคะเป็นการเปิดประตูดวงของตัวเองมีโอกาสในเรื่องของการถูกหวยบนดินไม่ใช่ใต้ดินนะจะอยู่ นะวันศุกร์ค่ะดวงรายสัปดาห์นะคะของคนวันศุกร์การงานการเงินสุขภาพความรักคนมีคู่และความรักคนโสดค่ะวันศุกร์นะคะการงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะนะคะสัปดาห์นี้ใครที่คิดว่าอยากที่จะย้ายงานอยากที่จะออกไปข้างนอกอยากที่จะไปผจญภัยอะไรยังไงต่างๆนะคะยังไม่ทันไปไหนคุณก็ล้มแล้วอะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ใจเย็นๆเอาไว้นะหรือถ้าใครที่แบบว่าอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลืออะไรยังไงก็แล้วแต่สัปดาห์นี้คุณต้องช่วยเหลือตัวเองและใช้สติมากๆอย่าทำด้วยอะไรด้วยอารมณ์นะคะคนวันศุกร์ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะจะเสียไปในเรื่องของของพังของเสียอะไรที่มันต้องซ่อมอะไรที่แบบว่ามัน ทนใช้ต่อไปไม่ได้แล้วต้องซ่อมนะคะเพราะฉะนั้น ของมันต้องใช้ของมันต้องมีซ่อมไปเถอะเนาะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะถ้าใครที่มีปัญหาอะไรอยู่แนะนำให้นะคะใช้ในเรื่องของสมุนไพรเสริมหรือลองเลือกแพทย์ทางเลือกดูนะจ๊ะส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ดีค่ะนะคะดีในที่นี้หมายถึงการช่วยเหลือการประคับประคองการร่วมมือการทำอะไรบางอย่างและมันเกิดดอกออกผลนะคะสำหรับคนมีคู่วันศุกร์ส่วนคนโสดค่ะคนโสดจะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาดูแลเข้ามา take care หัวใจไม่รู้ว่าจะได้เป็นแฟนหรือเปล่านะคะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาห่วงใยเราเหลือเกินนะจ๊ะส่วนในเรื่องของโชคลาภให้ดูๆเอาค่ะนะคะคนวันอะไรนะคนวันอะไรแล้วเนี่ย คนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์ค่ะให้ดูค่ะคนรอบข้างเขาเล่นเลขอะไรเล่นเลขนั้นเลยค่ะอย่าเล่นเลขของตัวเองนะคะขอบคุณมากมีกระซิบหลังไมค์นะอ่ะคนวันเสาร์ค่ะการงานการเงินสุขภาพความรักคนมีคู่ความรักคนโสดคนวันเสาร์การงานเป็นไงบ้างการงานค่อนข้างที่จะเครียดค่ะสัปดาห์นี้งานไหนที่จะต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียแบบสมองมันจะตื้อๆตันๆมากนะคะอีกอย่างหนึ่งสุขภาพจะเป็นปัญหาในเรื่องของการทำงานของคุณมีเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอให้ระวังเรื่องของการเบลอการหลงๆลืมๆนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ เหนื่อยแทนเลยค่ะไอ้นั่นก็ต้องจ่ายไอ้นี่ก็ต้องจ่ายอันนั้นก็จ่ายไม่ทันอันนี้ก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของการเงินที่มันค่อนข้างที่จะรัดตัวมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของหนี้สินนะจ๊ะส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพมีเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอคุณวันเสาร์ค่ะสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะแย่นะคะไพ่กลูมี่ขึ้น3ใบเลยนะมันมีความเครียดต่อเนื่องเช่นการเงินไม่ดีไม่มีแรงทำงานคิดอะไรไม่ออกสุขภาพก็ไม่ดีนอนไม่หลับเครียดอะไรยังไงด้วย โอเคมาใหม่แล้วคนวันเสาร์ค่ะถ้ามีใครที่อยู่ในบ้านแล้วล่อแร่ล่อแร่หน่อยนะคะระวังในเรื่องของการสูญเสียด้วยนะคะคนวันเสาร์ความรักคนมีคู่เอาอกเอาใจกันดีค่ะนะคะในไพ่บอกว่าเอาอกเอาใจกันดีแต่ก็มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่รู้สึกว่าเอาแต่ใจเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นสำรวจตัวเองด้วยว่าตัวเองเป็นฝ่ายไหนนะถ้าเอาแต่ใจมากเกินไปสงสารอีกฝ่ายด้วยค่ะเขาพยายามทำให้เราอยู่นะคะส่วนความรักคนโสดค่ะนะคะลดสเปคลงมาหน่อยสำหรับคนที่อยากมีแฟนนะคะแต่ถ้าใครที่แบบเป็นคนโสดตอนนี้มันเหมือนแบบอยากได้ใครสักคนที่เข้ามาตอบโจทย์คุณแต่มันยังไม่ได้นะจ๊ะส่วนนะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะโชคลาภได้มาจากเลขยานพาหนะหรือเลขกับการที่ไปท่องเที่ยวอะไรต่างๆไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเช่ารถนะคะได้รถมาอะไรอย่างเงี้ยเล่นเลขทะเบียนรถไป ส่งไปรษณีย์ได้เบอร์มาว่าเบอร์คิวเท่าไหร่อะไรยังไงเล่นเลขอันนั้นได้เลยค่ะส่วนวันอาทิตย์วันเดียวกับแม่หมอนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักคนมีคู่ความรักคนโสดและในเรื่องของโชคลาภค่ะวันอาทิตย์การงานค่ะการงานดีกำลังรอไพ่ใบนี้อยู่เลยแล้วก็ได้ไพ่ใบนี้ตายตายโอเคการงานค่อนข้างที่จะดีค่ะอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่ค่อนข้างที่จะใหญ่งานที่เป็นทางการนะคะงานที่มันดูแบบเฮ้ย luxury นิดหนึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการงาน การที่มี partner ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยมี partner มีคู่หูหรือถ้ามีปัญหาให้ปรึกษาคนใกล้ตัวนะคะเขาจะช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีเลยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะจะเสียเป็นในเรื่องของคนรอบข้างจ่ายนู่นนิดจ่ายนี้หน่อยนะเขาว่าอันนู้นดีก็จ่ายเขาว่าอันนี้ดีก็จ่ายนะคะจ่ายเป็นในเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลยส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับข้อมือการปวดการเจ็บข้อมือหรือโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคกรรมพันธุ์นะจ๊ะส่วนความรักคนมีคู่ค่ะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะในไพ่บอกรอเขาติดต่อมา รอเขาเดินทางหรือมีเรื่องของการห่างกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะแต่ตัวนี้สบายใจได้นะถึงเขาจะไม่ค่อยติดต่อมาหรืออะไรมาแต่เมื่อไหร่ที่เราติดต่อไปเขายังอยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่ห่างๆกับแฟนติดโทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่ขาดทุกการติดต่อค่ะส่วนความรักคนโสดจะต้องใจเย็นๆค่ะจีบใครรักใครชอบใครอะไรสักคนในไพ่บอกว่าให้อาศัยในเรื่องของน้ำหยดลงหินนะคะสัปดาห์นี้ถ้าจะคบใครถ้าจะขอใครเป็นแฟนรอไปก่อนนะเดี๋ยวมารอลุ้นไพ่สัปดาห์หน้าว่าฉันจะขอเป็นแฟนเขาได้หรือยังนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะตัวเลขจะวิ่งเข้าหาคุณเองลอตเตอรี่จะมายื่นต่อหน้าคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆถ้ามีใครหยิบยื่นอะไรให้อย่าไปปฏิเสธนะคะฝากกันไว้ด้วยค่ะกับช่องทางทาง YouTube ของ กอฟฟี่แม่นเวอร์ ดูดวงไพ่ Oracle นะคะแล้วก็ยังมีทางเพจนะดูดวงไพ่ Oracle อาจารย์ กอฟฟี่แม่นเวอร์ ใครที่อยากเป็นเพื่อนก็ add friend มาได้ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ยังมีช่องทางของ IG นะคะ coffee_oracle ด้วยแล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีทางแอปอดวงเนาะทางแอปอดวงก็โหลดแอปอดวงมาไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือว่า App Store นะคะ search หาคำว่าอดวงมีหมอดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งทุกวันที่15และวันที่30 31นะคะเจอกันที่เพจสลากกินไม่แบ่งรัฐบาลหุ้ยดูเหมือน busy มากเลยนะ <laughs> แล้วก็มี500บาทถามได้ทุกเรื่องนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะเช็คดวงใครที่กำลังที่จะอยากสนใจตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะแนะนำให้เช็ค500บาทถามได้ทุกเรื่องและใครที่คิดว่ามีคำถามนิดๆหน่อยๆไม่ซีเรียสนะคะมีโปรโมชั่นอยู่กับ4คำถาม100บาทนะคะโปรโมชั่น4คำถาม100บาทนะสามารถติดต่อมาได้ที่ LINE @wealth number นะคะ WEALTH ค่ะนะคะแล้วก็ NUMBER นะคะขอบคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับดูดวงไพ่ Oracle ดูดวงรายสัปดาห์ช่องทางของ Channel ของ YouTube Coffee Man World ดูดวงไพ่ Oracle ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ